ลูกเริ่มไม่แตกแล้วนะครับท่านผู้ชม เมื่อลูกเข้าสีนะครับ ถือว่า น่าจะได้ผลนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกัน เช่นเคยนะครับกับอินทผลัม in Thailand นะครับ วันนี้วันที่ 4 มีนาคม 2565 นะครับ วันนี้ก็จะ มานำเสนอ การทดลองหาวิธี แก้ปัญหาลูกแตกลูกร่วงนะครับ อินทผลัม ต้นของผมนะครับก็คือ นี่ครับ พันธุ์โคนิซี่ ซึ่งออกลูกได้ตลอดทั้งปีนะครับ มีปัญหาช่วง แทงจันทร์ช่วงหน้าฝนนะครับ เมื่อลูกเข้าสีแล้ว ลูกจะแตกนะครับท่านผู้ชม แตกแล้วก็เน่าแล้วก็ร่วงนะครับ บางจันทร์ก็ ร่วงหมดทุกลูกนะครับ ในจันทร์นั้นนะครับ บางจันทร์ก็เหลือไว้ไม่กี่ลูกนะครับท่านผู้ชม ผมก็ได้หาวิธี แก้ปัญหาแล้วก็ได้ทดลองใช้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ยาพวกเป็นอาหารเสริมพวก แคลเซียมโบรอนนะครับผู้ชม ก็ใช้มา แทบทุกชนิดแล้วนะครับ ก็ ยังทำให้ ผลแตกผลร่วงเหมือนเดิมนะครับ แต่วิธีสุดท้ายนะครับ ที่ผมได้ทำมาแล้วประมาณ1 เดือนนะครับ ก็คือ งดการให้น้ำ หรือว่า ให้น้ำน้อยลงนะครับ ผมจะให้น้ำประมาณ 3 วันให้ครั้งหนึ่งครับ แต่ว่าไม่ให้เยอะนะครับ แต่ก่อนเนี่ยผมให้น้ำเยอะนะครับ แล้วก็ปล่อยน้ำไว้ น้ำ นองเลยนะครับท่านผู้ชม ผมก็จะมาลดการใช้น้ำดู นะครับ 3 วันให้ครั้งหนึ่ง นะครับ แต่ก่อนนี้ผมให้วันเว้นวัน แต่ให้น้ำเยอะนะครับ ปล่อยน้ำใส่ประมาณ1 ชั่วโมงนะครับ แต่ละครั้ง ผมก็เปลี่ยน วิธีให้น้ำใหม่นะครับท่านผู้ชม ผมก็มาให้น้ำหนึ่ง ครั้งต่อ 3 วัน แต่ว่า ให้น้ำแค่ 10 นาทีนะครับ หลังจาก1 เดือนผ่านไปนะครับ พอลูกเข้าสีนะครับท่านผู้ชม ก็รู้สึกว่า ผลไม่แตกนะครับท่านผู้ชม ก็ต้องดูกันอีกต่อไปว่า เป็นอย่างไรนะครับ นะครับท่านผู้ชมลูกเข้าสีนะครับ ไม่แตกนะครับท่านผู้ชม หลังจากที่ผมลดการให้น้ำนะครับท่านผู้ชม ลูกก็ไม่แตกแล้วนะครับ ผมคาดว่าน่าจะได้ผลนะครับในการลดให้การให้น้ำนะครับ ให้น้ำ น้อยลงนะครับ นะครับลูกก่อนนั้นนะครับที่เข้าสี ลูกจะแตกนะครับ แตกแล้วก็เน่านะครับท่านผู้ชม เน่าแล้วก็ร่วงนะครับ ลูกนี้ก็เช่นกันนะครับ สำหรับจันนี้นะครับก็ผสมเกสรไปตั้งแต่วันที่ 22 กันยายนครับ จันนี้ก็ร่วงหมดนะครับท่านผู้ชม มีเหลือแม้แต่ลูกเดียวนะครับ จันนี้ก็ร่วงหมดเหมือนกันนะครับจบ ดูพื้นดินนะครับท่านผู้ชม ไม่ได้ให้น้ำมา2 วันแล้วนะครับ นี่ก็เป็นวันที่3ก็ยังไม่ได้ให้น้ำนะครับ พื้นดินยังแห้งๆอยู่นะครับ แต่ก่อนนี้ไม่ใช่นะครับ ดินก่อน1 เดือนที่แล้วนะครับ จะ ชุ่มตลอดนะครับ ผมให้น้ำวันเว้นวันแล้วก็ ผมจะปล่อยน้ำ ให้เต็มขอบนี้เลยนะครับแล้วก็ล้นออกมาด้านนอกนะครับ ก็ปล่อยไว้ประมาณ1 ชั่วโมงนะครับ ผมก็เปลี่ยนมา ให้น้ำแค่10 นาทีนะครับ ก็ทำให้ จันทร์อินทผลัมที่เหลืออยู่นะครับท่านผู้ชม ก็ยังไม่แตกนะครับผิวของผลก็ยังไม่แตกนะครับ แต่จันนี้ก็ยังไม่เข้าสีนะครับท่านผู้ชม ต้องรอดูว่า เมื่อเข้าสีแล้วลูกจะแตกเหมือนเดิมไหมครับ นี่ลูกร่วงทั้งหมดนะครับผมเอามากองรวมกันนะครับ นี่ครับจันนี้ก็เหลืออยู่นิดหน่อยนะครับ จันนี้ก็เหลือลูกเขียวอยู่3ลูกนะครับ ก็วันนี้นะครับท่านผู้ชมผมก็จะมาใส่ ปุ๋ยนะครับสูตร8 24 24นะครับ1.5 กิโลนะครับท่านผู้ชม ในการใส่ปุ๋ย8 24 24นะครับท่านผู้ชมผมก็เน้นใส่ด้านในปลอกท่อนะครับ มากกว่าด้านนอกนะครับ ก็รดด้วยน้ำนะครับชมก็ ให้ปุ๋ยที่เราหว่านลงไปเนี่ยมีความชื้นนะครับ การใช้ ฟางข้าวนะครับ ปกคลุมบนหน้าดินนะครับ บริเวณรอบลำต้นของอินทผลัม ก็เพื่อลด หรือป้องกัน การระเหยของน้ำนะครับ แล้วก็ ลดการระเหยของ ปุ๋ยที่เรา ให้ไปด้วยนะครับท่านผู้ชม ก็ท่านผู้ชมครับในการนำฟางข้าวนะครับ หรือว่าเป็นเศษหญ้าเศษใบไม้ก็ได้นะครับ มาปกคลุม หน้าดินนะครับรอบๆลำต้น อินทผลัมนะครับ ที่เราให้น้ำให้ปุ๋ยไปนะครับ ก็เพื่อลด หรือป้องกัน การระเหยของน้ำนะครับ แล้วก็ลดการ ระเหยของปุ๋ยไปในอากาศนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้วัชพืช เกิดนะครับ ที่จะมาแย่ง สารอาหารจากต้นอินทผลัมนะครับท่านผู้ชม ในการทดลอง หาวิธีป้องกัน ไม่ให้ ผลแตกผลเน่า นะครับแล้วก็ร่วง เมื่อผลอินทผลัมเข้าสีแล้ว นะครับก่อนนั้นจะทำให้ผลแตกผลร่วง ทุกจันนะครับท่านผู้ชม ร่วง บางจันก็ร่วงหมดนะครับบางจันก็เหลือไม่กี่ลูกนะครับ ผมก็ได้หาวิธีมา หลายวิธีแล้วนะครับ วิธีนี้ก็เป็นวิธีสุดท้ายนะครับในการ ลดการให้น้ำนะครับ3 วันต่อครั้งแต่ว่า แค่5 นาที10 นาทีก็พอนะครับโดยการฉีดหน้าดินให้ มีความชื้นแค่นั้นเองนะครับ จะแก้ปัญหานะครับ ผลแตกผลร่วง ได้หรือไม่นะครับท่านผู้ชม ก็คอยติดตามชมดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันในคลิปหน้าครับ ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ ลดการให้น้ำมา ประมาณ1 เดือนนะครับ ลูกเริ่มไม่แตกแล้วนะครับ เมื่อลูกเข้าสีนะครับ ถือว่า น่าจะได้ผลนะครับท่านผู้ชม